สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ NJJ Family Channel นะครับวันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมมาในชุดออกกำลังกายวันนี้อยากจะมาแชร์ ท่าเล่น Six Pack เพียงแค่ 3 ท่านะครับก็จะได้ Six Pack ที่ชัดแจ๋วแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็มีเรื่องการกินด้วยนะครับโอเคเอามาเข้าสู่ท่าแรกกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามหาเบาะออกกำลังกายนะครับจะเป็นเบาะของอะไรก็ได้นะครับก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับนอนนะครับ เอาขาขึ้นแบบนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็กางขาออกแล้วก็ ทำแบบนี้ครับ ปึ๊บเรียกว่า criss cross ก็คือเอาขาสองข้าง สลับกันแบบนี้ตรงนี้ครับท่านี้นะครับเราจะต้องเกร็งหน้าท้องค่อนข้างจะสูงถ้าคนที่ยังทำไม่ได้นะครับลองเอาขาขึ้นมาสูงหน่อยนะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้ โหลดเบาลงนะครับ อันนี้คือท่าแรกนะครับท่า criss cross เนี่ยจะได้กล้ามหน้าท้องตรงด้านล่างนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันกล้ามที่ทำยากที่สุดแล้วก็เรียกว่าคงทนให้มันอยู่กับเรานานที่สุดเนี่ยก็คือกล้ามท้องล่างนะครับคือผมสังเกตจากตัวผมเองเนี่ยส่วนมากแล้วถ้ากล้ามตรงไหนไปก่อนนี่คือไปตรงท้องล่างก่อนเลยดังนั้นต้องเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับสำคัญมากนะครับมาถึงท่าที่2นะครับมาถึงท้องด้านบนบ้างนะครับเอาขาตั้ง 45 องศาแบบนี้นะครับแล้วก็เอามือขึ้นแล้วก็เหมือนกับเรากำลังไปเอาก้อนอะไรบางอย่างไปเอาสิ่งที่เราอยากได้ที่อยู่บนฟ้านะครับ เป็นเรียกว่าท่า reach นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวิธีการหายใจนะครับหายใจออกนะครับ อย่าลืมพยายามให้หลังล่างของเราเนี่ยเรียบแบนกับตัวเบาะอยู่เสมอนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราไม่ปวดหลังนะครับ อันนี้ก็จะได้ด้านบนนะครับเมื่อสักครู่นี้ถ้า criss cross ได้ด้านล่างและได้ด้านบนและมาต่อกันที่ ด้านข้างนะครับก็คือตรง obliques ตรงนี้นะครับ ท่านี้อาจจะดูซับซ้อนหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวพยายามดูตามผมแล้วกันนะครับ เอาเหมือนกับตรงก้น ฝั่งนี้ครับวางแนบตรงนี้ เอาขา ยกขึ้นนะครับยกขึ้นนะครับเราจะให้น้ำหนักของเราอยู่ตรงแขนกับตรงส่วนลำตัวด้านนี้ของเราอันนี้ผมใช้ด้านซ้ายของผมนะครับแต่ถ้าดูในคลิปก็น่าจะเป็นด้านขวาของคุณนะครับก็ลองดูนะครับทำอย่างนี้ครับ เราจะหุบเอาเข่าเข้ามาชิดกับอกของเรานะครับ ถ้าทำถูกจะรู้สึกถึงกล้ามตรงช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็สามารถทำเป็นครั้งแบบนี้ก็ได้สำหรับคนที่ยังทำท่านี้ไม่ได้นะครับเพราะมันค่อนข้างจะยากนะครับเอาขาข้างหนึ่งลงแล้วก็ใช้แค่ขาข้างเดียวขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมสลับข้างด้วยนะครับทำท่าเดียวกันนะครับ คราวนี้เรามาลอง implement จริงไปใช้จริงบ้างนะครับว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็คือ ส่วนมากแล้วผมจะมีเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือที่จะคอย จับเวลานะครับก็มีแอปอันนึงที่ผมเคยแนะนำไปแล้วใน Instagram ผมไม่แน่ใจว่ามีใครเคยเห็นหรือเปล่านะครับเป็นแอปชื่อว่า Fit Sifu อันนี้ครับFit Sifu Timer นะครับแอปอันนี้นะครับเป็นแอปที่แบบดีมากเพราะว่าเขาสามารถให้เราระบุเวลาเซตของเราแล้วก็มีเพลงที่มันด้วยนะครับยังไงลองไปดาวน์โหลดดูได้มีทั้งบนทั้ง iOS ทั้ง Android นะครับก็อันนี้ผมเซตไว้ว่า จะมีเล่นทั้งหมด 6 ท่าทำ30 วินาทีพัก 10 วินาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากท่าแรกกันไปด้วยกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะได้ยิน timer ไปด้วยกันนะครับ โอเคเซตแล้ว 10 วิ ทำไปพร้อมกันไปเลยก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ทำได้ดีแล้วนะครับเก่งแล้วนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มการเหมือนกับ crunch ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะได้เรียกว่าแผ่นหน้าท้องทั้งอันเลยนะครับ อันนี้ท่าแรกเสร็จแล้วเมื่อกี้ใน timer ก็จะบอกว่าครบ30 วิพัก10 วิมาที่ท่าต่อไปครับ โอเคสลับข้างนะครับสลับข้าง อีก30 วิ ถ้าทำถูกต้องนะครับจะรู้สึก มากๆเลยครับ ตรงท้องข้างนะครับ โอเค ตอนนี้มาถึงท่า เอื้อมมือไปถึงฟ้านะ อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราก็วนอีกรอบนึงนะครับทำต่อกันไปด้วยกันเลยนะครับถ้าไม่ไหวก็พักนะครับ โอเค ก็หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับยาวหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าคอนเทนต์แน่นนะครับแล้วก็ยังไงใครอยากได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคราวหน้าครับบ๊ายบาย